อันนี้เป็น แมงทับแมงทับ แมงทับป้าจำป้าจำลองนะครับยายจำลองเอาให้ ก็ไม่เป็นไรเนาะผมไม่ค่อยที่จะเป็น ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ถือโอกาส เอาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันแล้วกันเนาะนะครับ อ่า แมงทับแมงทับ แมงทับ ที่ยายจำลองมอบให้นะครับ อันนี้ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายยังเป็นๆอยู่ตอนนี้มันยัง ทำตัว อันนี้เป็นแมงทับ ตอนนี้กำลังเผยตัว แมงทับของฝากจากยายจำลอง <laughs> เจอกันอยู่สวนยางนะครับกับครัวพุงกลาง ไปหาเห็ด เห็ดไม่เจอได้แมงทับมา ก็เลยเอามาต้อน ไม่เป็นไรนะครับก็ ฝากให้คืนสู่ธรรมชาตินะครับอ่ะ อยู่ไหม อ่ะเดี๋ยวไต่คืนสู่ธรรมชาติเลยนะครับ ก็แมงทับนะครับเป็นแมลงที่ สวยนะครับสีสวยสดใส เป็นธรรมชาติอ่ะตัวนี้ อ่าอ่าสวยๆ นี่ครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับที่นี่ บ้านกกเกาะนะครับอืม กกกอก ตำบลกกตูมภูเหล็กไฟ สวยๆครับ หาดูได้ยากนะครับ แมงทับ ที่มีบางพื้นที่ แต่ในเทือกภูเขาภูพานก็มีเป็นบางหมู่บ้านอย่างที่เห็น สวยๆครับ แมงทับแมงทับ